สวัสดีครับผมสุภาพสิริกันทรมาศ
สวัสดีค่ะ พุทธมาศผิวล่อง นิสิตระดับชั้นปริญญาโทที่กำลังทำงานร่วมกับอาจารย์สุภาค่ะ
ครับเรามาจากหน่วยปฏิบัติการวิจัยพืชผลในระดับโมเลกุลภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้เราจะมานำเสนอเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับผลทุเรียน ทุเรียนหรือราชาแห่งผลไม้นะครับเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยชนิดหนึ่งนะครับในแต่ละปีนะครับประเทศไทยเราส่งออกทุเรียนไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกในปริมาณมากนะครับก็เลยทำรายได้มหาศาล ให้กับประเทศไทยนะครับ ก็เลยทำให้เกษตรกรชาวสวนนะครับหันมาปลูกทุเรียนกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลให้จำนวนเนื้อที่เพาะปลูกทุเรียนในแต่ละปีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับกลุ่มวิจัยของเราได้ศึกษาเกี่ยวกับ ผลทุเรียนเนี่ยมา หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเนื้อทุเรียนที่เรารับประทานกันพุทธมาสทราบไหมครับว่าผลทุเรียนที่หรือว่าเนื้อทุเรียนที่เรารับประทานกันเนี่ยเนาะมันมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่มี ประโยชน์ต่อร่างกายเราแล้วก็ยังมีมูลค่าสูงด้วย
หนูได้มีโอกาสอ่านรายงานวิจัยนะคะพบว่าเนื้อทุเรียนเนี่ยมีทั้งแกมมา กลูตามิลซิสเทอีนแล้วก็กลูตาไทโอนด้วยนะคะ
ครับซึ่งสารสองชนิดนี้นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในร่างกายของเราและยังมี มูลค่าสูงครับจากที่ได้เกริ่นไปนะครับว่ากลุ่มวิจัยของเราเนี่ยก็ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับผลทุเรียนมาระยะเวลาหนึ่งนะครับเวลาเราเดินเข้าสวนทุเรียนนะครับไปเก็บตัวอย่างผลนะครับเราก็จะสังเกตตามพื้นสวนทุเรียนนะครับก็จะมีทุเรียนขนาดเล็กขนาดเล็กประมาณกำปั้นนะครับซึ่งเราขอเรียกว่าทุเรียนอ่อนแล้วกันแต่อย่าสับสนกับทุเรียนอ่อนที่มีข่าวว่ามีตำรวจไปจับการซื้อขายเนาะทำไมนะครับทำไม
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุเรียนเหล่านั้นนะคะ เป็นทุเรียนที่ซื้อไปก็ไม่สุกนะคะ รับประทานไม่ได้ ถือได้ว่าเป็นทุเรียนที่ไม่มีคุณภาพค่ะ
ใช่ซึ่งทุเรียนเหล่านั้นเป็นทุเรียนที่ไม่แก่เต็มที่นะครับเหมือนเกษตรกรรีบตัดเกินไปดังนั้นอย่ารีบตัดทุเรียนนะครับในทุเรียนที่ไม่มีคุณภาพนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่ผลทุเรียนอ่อนซึ่งเป็นหัวใจของการนำเสนอครั้งนี้แล้วกันนะครับว่าทุเรียนอ่อนเนี่ยในปัจจุบันนะครับเป็นของเหลือใช้ทางการเกษตรไม่มีมูลค่านะครับทำไม ถึงมีผลทุเรียนอ่อนตกตามพื้นสวนทุเรียนเต็มไปหมดเลย
แน่นอนค่ะว่าการที่จะได้มาซึ่งผลทุเรียนที่ทุกท่านนะคะเห็นตามท้องตลาดนั้นไม่ง่ายค่ะ เกษตรกรนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการตัดผลทุเรียนอ่อนบางส่วนทิ้งนะคะ เพื่อรักษาคุณภาพของผล แล้วก็รักษาคุณภาพของต้นได้แก่กิ่ง แล้วก็เพื่อป้องกันการเสียหายของต้นทุเรียนด้วยค่ะ
ครับเราอาจจะต้องลองคิดว่าถ้าทุเรียนหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ มีแบบร้อยสองร้อยผลบางทีมันก็มากเกินไปใช่ไหมดังนั้นเพื่อที่จะให้ทุเรียนแต่ละต้นมีปริมาณของผลในปริมาณที่พอเหมาะกับต้นนั้นๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของการตัดผลทุเรียนอ่อนขนาดกำปั้นออกนะครับเราได้เล็งเห็นถึงการใช้ประโยชน์ของทุเรียนอ่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาผลทุเรียนอ่อนเนี่ยมาตัดดูเราก็จะเห็นว่าทุเรียนอ่อนมันในเนื้อข้างในเนาะมันมีความเป็นเมือกมันก็เหมือนกับคล้ายๆเราเรารู้สึกเราไปเปรียบเทียบกับให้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 ท่านผู้ฟังคิดง่ายๆแล้วกันเหมือนกับเมือกหอยทาก
ใช่ค่ะ ค่ะ เหมือนเมือกหอยทาก
นะครับเมือกหอยทากก็มีไปการประยุกต์ใช้ในเครื่องสำอางเราก็เลยเป็นที่มาของไอเดียว่าเราจะสกัดสารจากทุเรียนอ่อนเนี่ยเอาไปใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวจะให้พุทธมาสพาทุกท่านไปชมสวนทุเรียนแล้วลองดูว่าทุเรียนมีกระบวนการการเจริญเติบโตอย่างไรเราใช้ผลทุเรียนอ่อนในระยะไหนแล้วเราสกัดออกมาเป็นสารสกัดผลทุเรียนอ่อนได้อย่างไร
ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะขอพาทุกท่านนะคะเข้าไปชมสวนทุเรียนกันค่ะซึ่งเป็นสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีค่ะค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศจากสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีนะคะก่อนอื่นเลยทุกท่านคงจะคุ้นเคยกับผลทุเรียนระยะโตเต็มที่ซึ่งพบได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะโดยจะแตกต่างจากผลทุเรียนอ่อนซึ่งเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่จะนำเสนอวันนี้ดังนั้นหนูจะพาทุกท่านมาดูระยะการเจริญเติบโตของทุเรียนและเหตุผลที่ว่าทำไมทุเรียนอ่อนนั้นถือได้ว่าเป็นของเหลือใช้ทางการเกษตรก่อนค่ะโดยเราจะมาเริ่มต้นกันที่ดอกทุเรียน ดอกทุเรียนเป็นดอกช่อสมบูรณ์เพศ ดังนั้นเมื่อเกิดการผสมเกสร ดอกทุเรียนหนึ่งดอกจะเจริญไปเป็นผลทุเรียนหนึ่งผล ซึ่งถ้าหากลองนับจากภาพนี้นะคะ จะพบว่าดอกทุเรียนอาจจะสามารถเจริญไปเป็นผลอ่อนได้ถึง สิบถึงสิบสอง ผลเชียวค่ะ และมากไปกว่านั้นคือช่อของดอกทุเรียนจะออกที่บริเวณกิ่งค่ะ ดังภาพนี้ ซึ่งหนึ่งกิ่งเราจะพบว่ามีช่อของดอกทุเรียนมากกว่าหนึ่งช่อ โดยภายหลัง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันหลังจากการบานของดอกทุเรียน เราจะพบผลอ่อนค่ะ ซึ่งผลของทุเรียนอ่อนจะมีลักษณะดังภาพนี้ค่ะ โดยทั่วไปแล้วทุเรียนที่เราซื้อมารับประทานจะมีขนาดของผลที่ใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้ขนาดของผลที่สมบูรณ์ และมีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภคแล้วนั้น ชาวสวนจำเป็นต้องตัดผลทุเรียนอ่อนบางส่วนทิ้งค่ะ และนี่ก็คือภาพของผลทุเรียนอ่อนก่อนการตัดแต่งค่ะ จะพบว่ามีขนาดประมาณ หนึ่งกำมือ ดังนั้นชาวสวนจะทำการตัดแต่งผลทุเรียนให้มีจำนวนผลต่อต้นที่เหมาะสม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วทุเรียนหนึ่งต้นจะมีผลทุเรียนอ่อนที่ถูกตัดทิ้งประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ผลต่อต้นค่ะ ภาพนี้เป็นการตัดแต่งผลทุเรียนอ่อนเพื่อให้มีจำนวนผลต่อต้นที่เหมาะสม ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาคุณภาพของผลทุเรียนแล้ว การตัดแต่งผลยังจะช่วยป้องกันความเสียหายของกิ่งทุเรียน เนื่องจากการรับน้ำหนักที่มากเกินไปด้วยค่ะ และภายหลังการตัดแต่งผลทุเรียนอ่อน จำนวนผลทุเรียนบนต้นที่ถูกปล่อยให้เจริญต่อไปจะลดลงดังภาพนี้ค่ะ ทำให้มีผลทุเรียนอ่อนที่ถูกตัดทิ้งจำนวนมาก ซึ่งการตัดแต่งผลอ่อนของจังหวัดจันทบุรีนั้นจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมค่ะ หากได้ลองไปชมสวนทุเรียนทุกท่านจะพบทุเรียนอ่อน ตามพื้นสวนหรือใต้ต้นทุเรียนจำนวนมากเลยค่ะ และในปัจจุบันยังไม่มีการนำผลทุเรียนอ่อนนี้ไปใช้ประโยชน์ และยังไม่มีรายงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นอาจารย์สุภอัตจึงได้นำผลทุเรียนอ่อนกลับมาที่ห้องปฏิบัติการเพื่อศึกษาเพิ่มเติมค่ะ โดยทั่วไปแล้วขนาดผลทุเรียนอ่อนที่ถูกตัดทิ้งจะมีขนาดประมาณ หนึ่งกำมือดังภาพนี้ค่ะ โดยขนาดเฉลี่ยของผลทุเรียนอ่อนที่ถูกตัดทิ้งนะคะ จะมีขนาดตั้งแต่ หกถึงสิบสอง เซนติเมตร เมื่อผ่าดูพบว่ายังไม่มีการเจริญของเนื้อผลทุเรียน ไม่มีกลิ่นเฉพาะของทุเรียนที่พบในระยะสุก ซึ่งมีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบ อีกทั้งยังพบเมือกใส ซึ่งเป็นเพคตินอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลทุเรียนอ่อนที่เป็นของเหลือใช้ทางการเกษตร และไม่มีมูลค่าค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลทุเรียนอ่อนนั้นคือ กรรมวิธีการเตรียมสารสกัดที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและเพคตินจากผลทุเรียนอ่อนค่ะ โดยเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายและไม่ซับซ้อน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค อีกทั้งยังประหยัดและไม่สิ้นเปลืองพลังงานด้วยค่ะ ในกรรมวิธีจะประกอบด้วยสองส่วนค่ะ คือกรรมวิธีการเตรียมผงทุเรียนอ่อนแห้งจากผลทุเรียนอ่อน ด้วยวิธีฟรีซดราย และยังมีกรรมวิธีการสกัด โดยใช้น้ำและเอทานอลเป็นตัวทำละลาย ซึ่งมีความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะ เมื่อนำผงสารสกัดที่ได้จากการทำฟรีซดรายมาทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพ พบว่าให้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงเทียบเคียงกับวิตามินซีค่ะ โดยสารสกัดที่ได้จากการใช้เอทานอลเป็นตัวทำละลาย จะให้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าการใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย โดยในสารสกัดทั้งสองยังมีเพคตินเป็นองค์ประกอบด้วยค่ะ ซึ่งในสารสกัดด้วยน้ำนั้นพบปริมาณเพคตินที่สูง ซึ่งเพคตินนั้นมีคุณประโยชน์ด้านเครื่องสำอางมากมาย เช่น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนัง และยังใช้เป็น thickener ที่ได้จากธรรมชาติในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอีกด้วยค่ะ จึงถือได้ว่าเทคโนโลยีที่นำมาถ่ายทอดนั้นเป็นกระบวนการที่นำผลทุเรียนอ่อน ซึ่งไม่มีมูลค่าเป็นของเหลือใช้ทางการเกษตร มาสร้างเป็นนวัตกรรมสารสกัดผลทุเรียนอ่อน ที่มีคุณสมบัติที่ดี คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่สูงใกล้เคียงกับวิตามินซี และยังมีเพคตินในปริมาณมาก ถือได้ว่าฤทธิ์ทางชีวภาพเบื้องต้นนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับเทคโนโลยีที่เราได้นำเสนอไปในการใช้สกัดสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากผลทุเรียนอ่อนนะครับจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีที่เรานำเสนอไปมีความง่ายแล้วก็ ใช้สารที่มีความปลอดภัยต่อผิวหนังดังนั้นก็จะเหมาะสำหรับนำไปใช้ในเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้นะครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือผู้ประกอบการเครื่องสำอางนะครับที่ท่านผลิตเครื่องสำอางท่านอาจจะมีความสนใจที่จะนำสารสกัด ทุเรียนอ่อนของเราไปเป็นส่วนผสมชนิดหนึ่งในเครื่องสำอางของท่านนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในโครงการที่เราคิดค้นเนี่ยนะครับก็สอดคล้องกับ นโยบายของรัฐบาลหรือว่าเศรษฐกิจฐานชีวภาพนะครับที่สามารถช่วยสร้างมูลค่าให้กับของเหลือใช้จากการเกษตร
และแน่นอนค่ะสำหรับชาวสวนทุเรียนนะคะ หลังจากที่ท่านตัดผลทุเรียนอ่อนแล้ว อย่าเพิ่งทิ้งผลทุเรียนอ่อนกันนะคะ เพราะถือได้ว่าณตอนนี้ผลทุเรียนอ่อนไม่ได้เป็นของเหลือใช้ทางการเกษตรอีกต่อไปแล้วค่ะ